สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สาวออนพารวย channel ค่ะ วันนี้เป็นคลิปสรุปหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับสูตรแนวทางที่สาวออนได้ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะสำหรับเลขธูปปู่ศรีสุโธนะคะ พี่น้องสาวออนจุดให้ในงวดนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เจ็ดหกสอง นะคะ พี่น้องมาทุกตัวนะคะ มาทุกตัวแต่มาแยกคู่นะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ ไม่มาเป็นคู่เนาะ เอ่อเลขสองนะคะ ก็มาอยู่ เป็นเลขล่างนะคะ ศูนย์สอง เนาะพี่น้อง สำหรับหกนะคะ หกก็มาเป็นหกแปดนะคะ แต่เอ่อเจ็ด เจ็ดก็มาเป็นเจ็ดสี่นะคะ มาทั้งสามตัวนะคะ แต่ไม่มาจับคู่กันนะคะ เสียดายมากๆเลยเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางปู่ก็สามารถเอาไปเป็นตัวเด่นได้นะคะ อาจจะไม่มาคู่กันเนาะ จับเป็นตัวเด่นก็ได้นะคะ สำหรับงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะที่สะออนได้จุดไปตัวนี้นะคะ สี่เจ็ด มาตรงๆเลยเนาะ เสียดายมากๆเลยนะคะ มาออกในงวดนี้เนาะ ก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ เลขธูปปู่เนาะพี่ๆ เอฟ ซี สำหรับแนวทางที่สาวโอนได้ให้ไปนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็เข้านะคะ พี่ๆ เอฟ ซี เข้า แปดหกหกแปด นะคะ มาในตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ แนวทางที่สาวโอนได้ให้ไปเนาะ สำหรับ แปดหก นะคะ ก็เข้าเลขล่างนะคะ มาในตัวกลับยินดีด้วยนะคะ สายรูดวิ่งเนาะ มาตรงๆอ๋อมาตัวกลับนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี สำหรับ เลขล่างนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวปังมากๆสำหรับแนวทางเอ่อเลขตารางนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี มีหกตัวนะคะ ผิดแค่เอ่อหนึ่งตัวเดียวนะคะ นอกนั้นมาหมดเลยนะคะ แปดหก แปดหกหกแปด นะคะ เจ็ดสี่ พี่น้อง สี่ตัวแตกนะคะ ถ้าใครนำเอ่อแนวทาง เลขตารางนะคะ ไปจับเป็นแนวทางเนาะมาหมดเลยนะคะ ผิดแค่เลขหนึ่งนะคะ เป็นเลขศูนย์เกือบแตกหกตัวนะคะ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ตามต่อเนาะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวปังมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมสูตรอื่นกันต่อนะคะ ฝากเลขตารางด้วยเด้อพี่น้องตารางเข้าดีมากๆเลยนะคะสำหรับสองตัวเด่นบนล่างนะคะ ที่สาวโอนได้ให้ไปเนาะยินดีด้วยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ มาตัวเด่นมาทั้งสองตัวเลยนะคะสาวโอนฟันที่หกนะคะ ตัวเด่นเข้าทุกตัวนะคะมาเอ่อในชุดกันนะคะพี่พี่ เอฟ ซี มาในเลข เอ่อเจ็ดสี่นะคะ เลขล่างนะคะสำหรับสูตรสองตัวเด่นบนล่างนะคะ ยินดีด้วยเนาะถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ เอ่อเจ็ดสี่นะคะ มาเจ็ดสี่ตรงๆนะคะ ในเลข เลขบนเนาะพี่พี่ เอฟ ซี มาเลขบนสองตัวบนนะคะ ยินดีด้วยเนาะถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่ เอฟ ซี เสียดายมากๆเนาะสาวออนก็เจาะไม่เข้านะคะ แต่อ๋อเลขสี่ตัวนะคะ ตัวที่สาวออนเน้นให้นะคะหก แปดเจ็ด สี่นะคะสาวออนให้แปดหนึ่งเจ็ดหกนะคะผิดเลขหนึ่งตัวเดียวนะคะ เกือบแตกเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เลขตารางเกือบแตกเด้อพี่น้องเกือบแตกหกตัวนะคะ ผิดแค่เลขหนึ่งตัวเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยเนาะเพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ